สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณธีรชัยพันธุมาศนะครับ ลงพื้นที่ บริเวณไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้บริเวณพื้นที่รกร้างระหว่างสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา กับหมู่บ้านปรีชาสุวินทวงศ์นะครับ เกิดเหตุไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางคืนคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตลอดทั้งวันนี้ก็มีเหตุปะทุขึ้นมาตลอดทั้งวันเช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งล่มไทรแล้วก็ดับเพลิงจากบางชันก็มาร่วมกันทำงานตรงนี้อย่าง เต็มความสามารถนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณธีรชัยพาไป รับทราบข้อมูลจากทางฝ่ายดับเพลิงนะครับ
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์นะครับ ในที่ร่มไทรนะครับ สายน้ำ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ข้าวกล่องก็ของสสเลยครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูภาพรวมข้างบนนะครับต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ขึ้นไปดูภาพรวมของเหตุครั้งนี้
ขึ้นไปข้างบนครับ
ระวัง ตกอะไรมันลื่นเหรอ
มาขึ้นมาเดี๋ยวผมดูให้
อ๋อมันลื่นนะ
เอาสองขาลุย ระวังนะระวังลื่นนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่
ตอนนี้ก็เป็น
กำลังฉีดสกัด
ด้านบนกำลัง ฉีดสกัดไฟนะครับ ตรงนู้นเป็นหมู่บ้านปรีชานะครับ ตรงนี้เป็น สนามกีฬา หนองจอกนะ
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรตินะครับตรงนี้ไป นะครับก็ตอนนี้ทางเจ้าที่กำลังสกัดไฟไฟนี้ลุกมาตั้งแต่เมื่อคืน นะก็มันก็สงบไปแล้วก็ทุขึ้นตอนกลางวัน ตอนบ่ายๆนะครับ แล้วก็ตอนช่วงเย็นก็อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ทางเจ้าที่ก็กำลังจะ ฉีดแบบโปรยเลยนะครับเพื่อให้มันสงบจริงๆ
จะมีเปลวไฟอยู่ตรงกลางเรื่อยๆอยู่
โอ้แต่ตรงกลางยังมีเยอะเลยนะ ตรงนี้ยังมีนั่นใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ตรงนี้เอาทีละขั้นก็ได้เดี๋ยวตรงกลางมันจะทุกอีก มันต้องให้ฉ่ำเลยวะเนี่ย ก็เขาก็ค่อยดึงนะครับดึงแล้วก็เพื่อให้น้ำมันฉ่ำแล้วก็จะได้ไม่ไปทุอีกแต่ตรงนู้นนะยังมีอยู่แวบๆนะ
ฝั่งนี้ก็มี
ยังมีอยู่ ก็สกัดนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมี ประกายไฟขึ้นมาแล้วก็มาทุอีกวันนี้ทั้งวันเลยทางทีมงานของก้าวไกล เขต18นะครับก็มาตลอด <laughs> วิ่งทั้งวันวันนี้โทรประสานงานทั้งวันเลย นะครับ ให้กำลังใจนะครับ เราก็ช่วยนำอาหารนำน้ำมาให้นะครับกับเจ้าหน้าที่จะได้นั่นไป ต้นก่อนแล้วก็ เดี๋ยวก็อะไรไปสูบเป็นระยะระยะเนาะ
ก็
อ๋อนี่ก็สูบมาเลยใช่ไหม
สูบจากคลองเลยครับ
สูบจากคลองเลยนะ อ๋อ
คือ ประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านปรีชามีผู้สูงอายุมีเด็ก ที่ได้รับผลกระทบอยู่ตอนนี้ กลุ่มควันเข้าบ้านนะครับตอนนี้
แล้วมันไปนู่นเลยนะมันข้ามไปฝั่งข้ามสุวินทวงศ์ไปอีกฝั่งเลยนะไปเคหะ
เคหะสุวินทวงศ์หมู่บ้านปันทิตา
สุวินทวงศ์พันธิตา
ชุมชนทองสงวน
นะครับไปทางนู้นหมดเลยควันเมื่อกี้เรามานั่นหมดเลย เรียกว่าให้ฉ่ำเลยนะเนี่ย
คือ เห็นความสำคัญของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ
เนี่ยดูนะก็ต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ ในการทำแล้วก็ต้องมีความเชี่ยวชาญคือต้องให้มันฉ่ำ น้อยตรงนู้นเอาไงตรงกลางอ่ะตรงกลางนั่นมัน ตรงกลางมันตรงนู้นยังมีอยู่หน่อยตรงใช่ป่ะ
ตรงกลางทำอะไรไม่ได้เนาะ
ต้องรอพรมน้ำอย่างเดียว
เราพรมน้ำ
เราพรมน้ำเลย
ไม่มีแต่ว่าควันอ่ะมันรบกวนชาวบ้าน
อ๋อ อันนี้ต้องฉีดให้ฉ่ำเลยนะ
ใช่ครับต้องให้มันลงดิน
ให้มัน ให้ลงดินเลยนะจะได้มาทุอีกนะ
แต่เมื่อคืนแล้ว
เมื่อคืนนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไม่เป็นไรยืนได้ผมลุย
ไป
ไปลงแล้วขอบคุณมากครับทานข้าวยัง ได้ครับโอเคครับผม
แรงดันน้ำมันไม่เท่าหัวแดงหัวแดงมันดันไม่ได้
ก็ตรงนี้นะตรงกลางเราตรงนู้นจะไปทำอะไรตรงนั้นนะ ต้องปล่อยเหรอ ไม่หมดเลย โอเค
อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดูตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็
ตั้งแต่ทุ่มเลย
วันนี้ก็สลับสับเปลี่ยนกับทีมงานเข้ามาทั้งวัน
นี่ทีมงานของพรรค ของก้าวไกลนะครับคุณบอย เรามีบอยสองบอยนะครับ มีบอยที่มาดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แล้วก็ทางวันนี้ทั้งวันก็มาคอยประสานงานเมื่อกลางวันอยู่ทางฝั่งนู้นอยู่ทางฝั่งข้างหลังสนามกีฬานะครับ ตอนกลางคืนเราอยู่ทางฝั่งนี้ นะตรงนี้ไปแล้วเมื่อกี้ดูเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามฉีดให้มันฉ่ำลงดินเลยให้มันแฉะลงดินเลยแล้วก็แต่ว่ามันมีอยู่ตรงกลางอ่ะมันยังมีอยู่หย่อมหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าจะปล่อยให้มันไหม้ให้หมด แล้วว่าตรงนี้ก็ตึงให้มันฉ่ำดินไป ก็เดี๋ยวคงลักษณะนี้แหละแล้วดูถ้าหมดปุ๊บถ้ามันไม่กระจายก็น่าจะจบได้
มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากที่ไหนมาบ้างครับ
มีจากล่มไทรจาก ทางซอย19เป็นอาสาซอย19แล้วก็มีปูอินที่มาช่วยกันครับแล้วก็มีของมินบุรี
บางชัน
อปปลทางชันบางชันด้วย
อ๋อโอเค
จะมีจุดตรงนี้น่าจะพอไหวแล้วน่าพอไหวแล้ว
ตอนนี้มีเหตุเพลิงไหม้ลักษณะเดียวกันอยู่ที่ถนนราชอุทิศ66นะครับ
เหลือแต่ตรงกลางอยู่หน่อย
ครับผม
ซึ่ง
เราไปดูไหม
มีทีมงาน
ของก้าวไกลไปแล้ว
ล่วงหน้าไปแล้ว1ชุด
ก้าวไกลไปแล้ว
ครับ
คุณเอียบคุณเตย คุณตานะไปตรงนู้นแล้วครับ
แล้วก็รถดับเพลิงชุดนี้ไปเป็นชุดนู้นแล้ว
ไปชุดตรงนู้นแล้วครับไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปดูนู้นไหม
เดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกครับ
เดี๋ยวไปเจอกันครับ
โอเคตอนนี้เราให้กำลังใจน้องๆก่อน
นะ ขอบคุณมากนะทุกคนครับขอบคุณมากครับผมน่าจะพอไหวนะตรงนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูตรงแยกตรงที่คนหน่อย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ลักษณะไฟไหม้อย่างนี้เกิดขึ้นทุกปีไหมฮะ
ไม่ครับ
แล้วต้นเหตุเกิดจากอะไรพอจะทราบไหม
ไม่จากทางนู้นเลยทางซอย 36 นั่นน่ะ
ที่เป็นเลขาด้วย
อ๋อ
ครับมาจากนู้นเลย
แล้วก็ลามมาฝั่งนี้
ครับครับ
อ๋อโอเคเกิดจาก
เรียกใช้ตลอดชีวิต
ฝีมือคนแล้วเหมือน
น่าจะผมว่าน่าจะใช่ครับ
เอาไม่อยู่ อ๋อ
น่าจะใช่
พี่หมอเป็นคนชวนมา
ก็สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนแถวนี้อยู่เหมือนกัน โอเค
อะไรเชียงแพรเป็นเชียงแพร
ยังไงก็ ดูแลพวกพี่ๆเขา ครับครับขอบคุณนะครับพี่
เดี๋ยวไปดูที่ราชอุทิศ16เนี่ย
66ครับ
66นะครับราชอุทิศ66นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ถนนราชอุทิศซอยราชอุทิศ66นะครับ